สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิป แนะนำเตา อบ เตาแขวนนะครับอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงนะครับเป็นแนวแขวนนะครับอันนี้ใช้ถ่านก็ได้หรือจะใช้แก๊สก็ได้นะครับถังขนาดสองร้อยลิตรทำจากซิงค์นะครับสามารถแยกชิ้นนะเวลาขนย้ายก็สะดวกสบายนะครับก็ลองชมคลิปดูสนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยมาปรึกษากันนะครับแล้วเราก็จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับว่าคุณลูกค้าจะไปปิ้งไก่เป็นตัวตัวเป็ดเป็นตัวตัวหรือเป็นชิ้นนะครับเพราะว่าตะแกรงไอ้ที่แขวนกันเนี่ยแขวนตัวสำหรับปิ้งเนี่ยมันอารมณ์คนละอารมณ์นะครับลูกค้าก็ต้องบอกว่าจะเอาไปปิ้งเป็นตัวตัวมันจะมีที่เกี่ยวคอนะครับหรือจะปิ้งเป็นแบบแผงๆนะครับก็เชิญชมคลิปดูนะครับช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube แล้วก็เบอร์ด้านนี้นะครับ เชิญติดต่อได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปนะครับเชิญครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับเป็นถังอบ ถังอบ อบหมู อบหมูแดงนะครับอบเป็ดอบไก่นะครับตัวนี้เป็นเตาอบไร้ควันนะครับก็ทำให้ ประหยัดพลังงานนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะว่าเป็นระบบปิดนะครับ เนี่ยมาดูรายละเอียดด้านในเลยนะครับด้านในนี่นะครับมีฝาปิดฮะทำจาก ถังสองร้อยลิตร นะครับ ด้านในนี่นะครับ จะมีเหล็กนะเหล็กเส้นอย่างหนาเลยนะครับ อย่างหนาเลยนะครับสำหรับแขวนนะครับเราก็จะมีตัวแถมให้นะครับสำหรับไว้แขวนแขวนไก่นะครับจากทำจากสแตนเลสนะครับเราแถมให้นะครับเราก็แขวนบนนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดฝาส่วนด้านล่างนี่ครับจะใช้แก๊สแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะเปลี่ยนมาใช้ถ่านเตาถ่านอังโลก็ได้นะครับอันนี้ข้างในนี่ทำเป็น ถังถังนี่ถังถังซิงค์เลยนะครับถังซิงค์อายุการใช้งานทนแน่นอนนะครับน่าใช้นะครับสังเกตมีรูด้านล่างนู่นเลยนะครับรูด้านล่างอันนั้นนะครับรูด้านนี้เป็นรูที่น้ำมันลงด้านนั้นนะครับให้น้ำมันลงนะครับส่วนข้างนอกนี่นะครับ นอกจากมีฝาบนข้างบนเนี่ยเป็นฝาปิด <coughs> น้ำหนักน้ำหนักมากอยู่ นะครับ เพราะแข็งแรงนะครับ นอกจากมีมีรูข้างบนนะครับซึ่งจะส่องมองข้างล่างได้เนี่ยนะครับ อ่า แล้วก็มีฝาด้านข้างอยู่นะครับมีฝาด้านข้างนะครับก็สามารถอมองเติมถ่านเติมอะไรได้นะครับกรณีที่ว่าเป็น ลักษณะว่าเตาอั้งโล่นะครับเตาถ่านเราก็สามารถเติมถ่านตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับด้านล่างนี่นะครับช่องล่างนี้คืออช่องหัวแก๊ส เราหัวแก๊สโผล่มาด้านนอกนี่นะครับแต่ถ้าเกิดใช้ถ่านเราก็ปิดตรงนี้เลยนะครับปิดตรงนี้เลยนะครับอ่าคราวนี้ ทำงานทำละเอียดดีครับ นะงานทำละเอียดเลยฝีมือ ฝีมือ นะแข็งแรงมากนะครับดูครับ ดูขาตั้งนี่ครับแข็งแรงงานทำสวยนะสวยงามนะครับแล้วก็ขนย้ายก็สะดวกนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็โทรสั่งได้ที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็เป็นที่นิยมนิยมกันมากนะครับเพราะว่าทำให้ประหยัดพลังงานนะครับเหมือนเตาอบนะครับเหมือนเตาอบ ครับใช้แก๊สก็ได้นะครับใช้ถ่านก็ได้นะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ